สวัสดีค่ะ ออโรราทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมีน ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคม ถึง สิบห้า เมษายน เป็นธาตุน้ำ ปัจจุบันได้ สิบ ไม้มาก็คือใช้หลักการใช้เหตุและผล เพราะแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีทั้งดีทั้งชั่วอยู่ในนั้นนะคะ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขานะคะ สิ่งที่คาดคิดเนี่ยราชาถ้วย การที่เรามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนอื่น ความมีน้ำใจของคุณนะฮะ สามารถที่จะทำให้มันกระจ่างใสได้ด้วยข้อมูลที่ถูกต้อง ด้วยข้อมูลที่เป็นจริง ต้องสื่อสารให้ถูกต้อง สิ่งไม่คาดคิดเนี่ยสี่เหรียญ คือเหตุแต่ละเรื่องมันไม่เหมือนกัน แต่รู้ว่ามันเรื่องของการงานที่หนักหน่วงเอาการเลยแหละ ตอนเนี้ยให้หนักแน่น อนาคตอันใกล้เนี่ยได้หนึ่งเหรียญมาใช้คำพูดที่มีน้ำหนักและความจริงอะมาประกอบได้ต้องบอกเลยว่าอนาคตมันดี สรุปเป็นชาริออตคือใครทำดีเราต้องชื่นชม ใครทำไม่ดีเราต้องบอกเขาว่าไม่ดีแก้ไขได้ไหม เราอย่าเพิ่งลงโทษเขานะคะ ให้ความเมตตากับเขาแบบไหนได้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีรายละเอียด คุณจะรู้มันด้วยตัวของคุณเองนะคะ ชาวราศีมีนอะ เดี๋ยวเราจะถามพี่นางฟ้าให้นะคะว่าพี่นางฟ้าเนี่ยจะมีอะไรแนะนำกับชาวราศีมีนบ้างนะคะ คุณมีความมั่นใจมากขึ้นในเรื่องของการที่จะตัดสินใจแล้วจะใช้คำพูดรักษาน้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกันให้ความเป็นธรรมให้ความเป็นกลางกับทุกๆคน แต่ทุกๆคนเนี่ยจะต้องได้รับคำตอบที่ถูกต้องทำให้คนอย่ามาอยู่ในอ้อมกอดเหมือนเรามีความเมตตาปราณีอยู่ในข้อความนั้นๆแบบนี้ค่ะ คำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks ให้เราด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ